กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับชายพีทรงโจรมาอีกแล้วนะครับผมนี่ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตรถกระบะที่ยังมีอยู่ในร้านนะครับผมนะ นี่ครับผมกระบะที่ยัง มีจำหน่ายอยู่ในร้านนะครับผมว่าจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพยายามมาถ่ายทยอยลงให้รับชมได้เรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-max 1.9 Z Hi-lander นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับผมราคา 549,000 เท่านั้นนะครับผมนะคันนี้ผมบอกเลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมนะ สภาพรถสวยมากครับผมคันนี้เป็นรถสีดำนะครับผมก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมตัวรถกันครับ นี่ครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ผมบอกเลยว่าโคมไฟหน้ายังใสอยู่นะครับผม นี่สภาพดีอยู่นะครับ นี่ครับผม รอยสะเก็ดหินรอยขีดข่วนนะครับผมนะแทบจะไม่มีเลยนะครับนี่โคมไฟติดครบทุกดวงนะครับผม ไฟตัดหมอกครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับคิ้วโครเมียมตัวนี้นะครับใสสวยอยู่นะครับผมนะเงาๆเลย นี่ครับช่องลมกันชนหน้านะครับผม ไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผม สวยคมทุกจุดครับผม รถปี 17 นะครับผมนะราคา 549,000 เท่านั้นนะครับใครหากระบะ4ประตูอยู่นะครับผมนะผมบอกเลยคันนี้นะครับผมต้องไม่พลาดอีกหนึ่งคันนะครับ นี่หน้ากระจังโครเมียมเงาๆครับ นี่ฉ่ำๆเลยครับผม สภาพดีอยู่นะครับอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับผมตามยุคการใช้งานนะครับ แต่อย่างอื่นผมดูเลยว่ามันไม่มีคราบ ขี้เกลือนะครับผมสภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ผมเลยไฟหน้าด้านซ้ายครับผม จะเห็นเลยว่าโคมไฟใสอยู่นะครับ ไม่หมองไม่เหลืองนะครับผมนะ ใช้งานได้ปกติครับ ไฟตัดหมอกหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับผม คู่หน้าเลยมีมาให้ครบครับผมไฟทุกอย่างติดครบนะครับฝาครอบไฟสวยๆอย่างนี้เลย รถเป็นสีดำนะครับตัวนี้สีไม่หมองนะครับผม นี่ช่องไฟกันช่องร่องกันชนหน้ากับตัวบังโคลนนะครับผมเสมอกันนะครับ นี่แนบชิดนะครับผมนี่เหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าสวยๆนี้เลยครับผม รถไม่ช้ำแน่นอนครับผมนะคันนี้ เหลี่ยมสันคมๆครับ สีดำ ฉ่ำๆอยู่ครับผมตัวนี้นะครับสีไม่หมองนะครับ นี่ครับผม นี่เหลี่ยมสันขอบบังโคลนหน้ากับขอบกันชนนะครับ ดูครับ สวยครับผมสภาพดีนะครับ ล้อแม็กอัลลอยครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ครับผมเป็นแม็กขอบ18นะครับซีรีส์ยางดูครับ 265/60 R18 ครับผม ผมดูปียางให้นะครับ นี่ยางปี19ครับผม นี่ครับดอกยางนะครับ ดูสภาพดอกยางนะครับดีๆอยู่นะครับ นี่ สวยๆเลย ยางดันลอปครับผม ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับแต่นี้ลูกค้าคนเก่าเขาใส่ฝาครอบดิสเบรกมาครับผมอันนี้ถอดออกทิ้งได้เลยนะครับผมนั่นตัวนี้ ต่อไปก็ถอดออกได้เลยครับผม นี่ซุ้มล้อครับผมแท้เดิมโรงงานแน่นอนครับผมวันนี้ อาจจะมีพ่นกันสนิมมานะครับผมนะ ยางกันโคลงกันโคลนทุกตัวอยู่ครบนะครับ นี่ครับผมระบบช่วงล่างครับผมโช้คปีกนกคอม้ารอยมาร์กรอยเดิมสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ สวยเดิมเลยครับผมสภาพดีนะครับกระจงคัสซีดำๆอย่างนี้เลยครับ รอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมนะตัวกระโหลกซุ้มล้อนะครับ สวยเดิมครับผม พลาสติกกันโคลงกันโคลนอยู่ครบ บันไดขวาครับผมนี่รอยบุบรอยด้วงไม่มีนะครับ สภาพดีครับผม ขอบประตูหน้าหลังครับผมสีเงาเงาฉ่ำๆรอยบุบรอยระยิ้มไม่มีนะครับผม กระจกมองข้างครับผมนี่สีเดียวกับตัวรถนะครับ ครับผมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างดูครับรอยแตกรายงานไม่มีนะครับ สภาพสวยอยู่ครับผม สภาพดีเลยคันนี้นะครับอักษร Hi-Lander อยู่ครบนะครับ สีประตูหน้าประตูหลังครับผม เดี๋ยวผมให้ชมภายในนะครับ มาชมห้องผู้โดยสารกัน นี่ครับผมดูสภาพเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับผม อันนี้เบาะผ้าแท้ๆเลยนะครับ นี่ดูครับสภาพ ไม่ช้ำนะครับผมนะ นี่ฐานเบาะสวยๆครับผม เบาะผ้าไม่มีรอยขาดนะครับผมนี่ปีกเบาะแน่นๆเลย เบาะคมๆใหม่ๆแน่นๆอย่างนี้ครับผม สภาพดีมากครับผม เบาะผู้โดยสารนะครับดูครับ นี่ครับ ไม่สกปรกนะครับผมนะเบาะตัวนี้ นี่ก็เก็บของด้านกลางนะครับผมนะตรงกลาง คอนโซลกลางต่างๆเบรกมือทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับเดี๋ยวผมไปชมเลขไมล์นะครับผมคันนี้ป่ะ ดูเลขไมล์นะครับ นี่เครื่องเงียบๆครับผมสตาร์ทติดง่ายเลยเครื่องแท้เครื่องเดิมครับ เดี๋ยวชมเลขไมล์นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 135,777 กิโลเท่านั้นนะครับผม นี่หน้าปัดคอนงานหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมได้ไปแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่ดูครับผมดูสภาพพวงมาลัยนะครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขาดนะครับผม สภาพดีนะครับตัวนี้ครับผม แผงด้านข้างคอนโซลกระจกปรับไฟฟ้า ช่องเก็บเหรียญนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่มีตัวนี้ตกแต่งเพิ่มมานะครับผม คอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆครับผมรอยขาตั้งกล้อง รอยด่างรอยคราบไม่มีนะครับผมนะดูครับ นี่หน้าจอนะครับผม เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้นะครับนี่ใช้งานได้ปกติเลย กล้องหลังมีมาให้ครบนะครับผม ชัดๆเลยครับ สวยเดิมครับผมนี่เห็น Fortuner จอดอยู่ด้านหลังเลยนะครับ <laughs> นี่ครับผม แอร์เป็นอนาล็อกนะครับผมนะแอร์มือหมุนนะครับใช้งานได้ปกติครับผมแอร์เย็นฉ่ำครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับผมคันนี้นี่หัวเกียร์สวยๆเลยหนังหุ้มเกียร์รอยขาดไม่มีนะครับ นี่รอยยับรอยขาดไม่มีเลย เบ็ดมือใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมนี่ กล่องสัมภาระเก็บของต่างๆครับผมสวยๆเลย สภาพดีหมดครับ ใครสนใจนะครับโทรหาพี่เลยครับผมเบอร์ 0927836442 นะครับ นี่ฝ้าเพดานครับผม ไม่สกปรกนะครับผมนะ นี่อาจจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ไม่มีผลกับการใช้งานครับผม นี่แผงบังดงบังแดดต่างๆใช้งานได้ปกติหมดนะครับนี่ สวยๆเลยระบบไฟทุกดวงติดครบนะครับ ช่องเก็บแว่น ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับผมสภาพดีหมดเลยครับ นี่ครับ บอกเลยรถคันนี้ไม่ช้ำนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ สนใจนะครับผมนะรีบโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างกันต่อครับผม นี่ครับระบบโครงสร้างนะครับยางกระดูกงูนะครับผมนะนี่ยางไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับนี่ขอบยางไม่มีรอยขาดครับผมดำๆเลย นี่เม็ดองเม็ดอาร์คแท้เดิมคมๆอย่างนี้เลยนะครับผม สวยหมดครับผมคันนี้ผมบอกเลยรถไม่ช้ำครับ เกรดเออีกหนึ่งคันเลยครับผมคันนี้ เดี๋ยวค่อยมาปิดแล้วกันเดี๋ยวจะเสียเวลาครับผม นี่เสากงเสากลางสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่สภาพดีนะครับหัวน็อตไม่ขยับเลยดูครับ นี่ครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม นี่บันไดด้านกลางกับบันไดขอบในต่างๆครับผม อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แผงประตูครับผม ไม่มีรอยแตกนะครับผมนะ สวิตช์ครอบต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกติเซ็นทรัลล็อกครับผม ปกติหมดเลย นี่ครับผมเสาประตูยางขอบกระจกนะครับผมนะ ทุกอย่างครับผมอยู่ครบนะครับ นี่ภายในห้องผู้โดยสารครับผม นี่เบาะไม่มีรอยขาดนะครับเป็นเบาะผ้าตึงๆอย่างนี้เลยนะครับผมสภาพเบาะดีไม่สกปรกนะครับ กระเป๋าจิงจงจิงโจ้มีมาให้ครบครับผมพยาง ครบทุกอย่างครับผม ขอบด้านในไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับ เสาหลังเก๋งด้านขวาครับผมดู ได้ไปแบบนี้เลยนะครับราคา 549,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับรถปี17ไมล์แสนกว่าโลนะครับผม นี่ครับ แผงกระบะบวบครับผม สวยๆสภาพดีมากครับผมคันนี้นะครับล้อแม็กแท้เดิมโรงงาน รอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับนี่ ซุ้มลงซุ้มล้อด้านในครับผมสวยเดิมหมดนะครับคัสซีรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีเลย มั่นใจได้เลยครับผมออกรถร้านเรานะครับการันตีคุณภาพเกรด A แน่นอนครับผม นี่ครับผมเลนไฟท้ายนะครับ นี่โคมไฟใสๆเลย กันชนหลังโครเมียมครับผม นี่รอยบุบรอยด้วงไม่มีนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับนี่พลาสติกตัวนี้แน่นๆนะครับผม สภาพดีนะครับ อักษรฝาท้ายครับผม ครับ ขี้เกลือคราบหมองไม่มีนะครับผมมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัว กล้องมองหลังนะครับผมเวลาถอยนะครับ อาจจะมีน้ำหน่อยนะครับผมนะเมื่อคืนฝนมันตกนะครับฝนน่าจะสาดเข้ามาโดนนะครับ พื้นโบกระบะครับผมแต่ให้ดูสภาพนะครับผมบอกเลยล้างทำความสะอาดลงเงามาแล้วสวยเลยครับคันนี้ นี่ครับผม สวยครับรอยตัดรอยเจาะรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมตัวพื้นปูฝาท้ายนะครับ รอยเม็ดอาร์คเป็นฟิล์มต่างๆแท้เดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้เลยนะครับผมนี่แผงใต้ฝาท้าย สีเดิมๆเลยครับ สวยๆเลย นี่ เม็ดองเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆทุกอย่างนะครับผมแท้เดิมหมดนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับ เลนไฟทงเลนไฟท้ายสวยๆเลย แผงกระบะซ้ายครับผมบวบๆนะครับดูครับสภาพดีนะครับ ล้อแม็กแท้เดิม รอยเบียดรอยครูดไม่มีเลย นี่ครับผม ซุ้มลงซุ้มล้อด้านในนะครับพลาสติกกันโคลนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมสวยเดิม บันไดข้างรอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับ มีเหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆนะครับผม สวยเดิมหมดนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลย กระจกบังลมหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะครับ แผงใต้กระจกนี่ครับสีเดิมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับภายในห้องผู้โดยสาร ขอบบางโคลนหลังไอ้ขอบเสากลางไอ้เสาขออภัยของขอบเสาหลังเก๋งนะครับผม นี่สีเดิมสวยๆครับ ภายนอกสวยภายในสวยนะครับผม นี่ครับ นี่แผงประตูใหม่ๆดำๆนะครับสภาพดีนะครับ ขอบบันไดด้านในเสากลาง หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะครับ มีสีเสากลางด้านในสวยๆสวยเดิมเลยคันนี้มีหัวน็อตใสๆอย่างนี้เลย ผมรับประกันเลยครับผมรถสวย 7A แน่นอนนะครับคันนี้ ดูคอนโซลด้านหน้านะครับ กำมะยงกำมะหยี่ด้านนงด้านในทั้งทุกอย่างนะครับผมสวยๆหมดเลย สนใจคันนี้นะครับผมบอกเลยโทรมาเลยได้เลยนะครับ 0927836442 นะครับหรือจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยร้านสนุกคาอยู่ถนนร่มเกล้านะครับผม ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ นี่เข้ามาเลือกชมได้เลยเรามีอีกหลายคันเลยนะครับผมอีกเยอะเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายลงให้รับชมเรื่อยๆเลยนะครับเจ็ดที่นงเจ็ดที่นั่งสวยๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับไปครับ มาครับเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องต่อนะครับผม นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับผมนี่เครื่องยนต์ 1.9 นะครับเครื่องแท้เครื่องเดิมนะครับสวยๆนี้เลย เครื่องแห้งๆครับผมห้องเครื่องดูครับ สภาพดีมากๆนะครับสภาพในตัวห้องเครื่อง นี่ครับผม ลูกค้าคนเก่าก็มีตกแต่งมานิดๆหน่อยๆนะครับผมแค่ภายนอกนะครับ แต่ภายในทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับผมการันตีให้เลย ผมบอกเลยตรวจสอบได้ครับผม ตกแต่งมานิดๆหน่อยๆนะครับผมนะแค่เฉพาะภายนอกนะครับ เพราะว่าฝ่ายจัดซื้อเราต้องเช็ครถก่อนนำเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมถ้ามีรื้อมีแกะมีถอดอะไรด้านในนะผมนะเราจะไม่รับเข้ามาทันทีนะครับผม สวยเดิมหมดนะครับห้องเครื่องแห้งๆครับผมเครื่องเดิมโบเดิมหมดนะครับ สวยๆเลย ห้องเครื่องแห้งๆคราบเยิ้มไม่มีนะครับน้ำมันฟงน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มเลย กระโหลกซุ้มล้อสีเดิมหมดนะครับแผงหลังเครื่อง ระบบไอเสียด้านล่างนะครับดูแห้งๆเลยสวยครับผม ฝาครอบเครื่องใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ หม้อกรองใหญ่ๆดำๆนะครับผมนี่ไม่กอกแกกนะครับแน่นๆเลย ท่อ EBS นะครับผมไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับหม้อลมเบรกกระปุกน้ำมันเบรกครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับนี่ซับในขอบบังโคลนด้านในนะครับผม สวยเดิมหมดนะครับ นี่แผงเบ้าไฟหน้าด้านขวานะครับผมด้านดูตรงนี้สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะครับ สีเดิมหมดนะครับผม นี่น็อตยึด คานหม้อน้ำบนกลางครับผมดูสวยเดิมครับผมรอยขันรอยแกะไม่มีเลยคานหม้อน้ำตรงๆไม่มีคดงอนะครับรถเป็นสีเดิมหมดนะครับผม ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับ การันตีมั่นใจได้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูแผงด้านนี้ดีกว่าจะเห็นชัดกว่า จะได้เห็นสีนะครับ นี่ครับตัวนี้นะผมนะเรื่องปกตินะครับตัวนี้นี่มันจะมาโดนจากตัวด้านบนนี้นะครับ นี่ขอบยางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกเลยนี่แหละครับสภาพเดิมๆนะครับผมก่อนล็อกฝากระโปรงหน้า นี่สนิมไม่มีขึ้นนะครับ นี่ครับผมคานหม้อน้ำบนกลางคานเบ้าไฟด้านซ้ายนะครับนี่แผ่นเพจทุกอย่าง อยู่ครบหมดนะครับนี่วันเดือนปีผลิตนะครับผมเลขตัวถัง ดูชัดๆเลย นี่ครับผม ซับนงซับในบางคนหน้าด้านในครับผมสวยเดิมหมดนะครับ แผงหลังเครื่องแผงใต้กระจกแผงจิ้งหรีดครับผมสวยเดิมหมด น็อตยึดฝากระโปรงหน้าดูครับ มีรอยไขรอยแกะไหมครับ นี่ครับผมสวยเดิมหมดนะครับ สภาพดีมากครับผมสีด้านในฝาสีภายในฝากระโปรงหน้าดูครับเป็นสีพื้นสีเดิมอยู่นะครับ ฉลากคำเตือนต่างๆทุกตัวอยู่ครบนะครับฉนวนกันความร้อนดูครับสภาพดีเลยไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม สภาพเดิมครับผมสวยเดิมจริงๆครับ ผมบอกเลยรถร้านสนุกคาสวยเกรดเอทุกคันนะครับผม รถคัดรถเกรดรถคัดเกรดเข้ามาทุกคันนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆสวยๆเลยครับ สภาพดีครับผมคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-max 1.9 ตัว Z Hi-lander นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับผมราคา 549,000 เท่านั้นนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้หมดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมกับอีซูคันนี้นะครับผมสภาพสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม น่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ